ก็ได้นะครับบันทึกแล้วครับสองลังครับสองลังใกล้ๆก,กันใหญ่มากเออมีไฟขางนั้นนี่ ฮัทอ uhm. ันไหนเงียบเดียวโอ้เยี่ยมถึงถึงได้ก่อนนี่นี่เราจะมีใครเซตนะเราจะไม่ฆ่าแม่นะครับเราจะเอาแม่ไปปล่อยนี่มีวกค่นเลยปักยังไม่ได้จริงนะนี่เขาจะเอาแม่ไปฟ้องมนี่น่อไก่ไก่ตัดกิ่งนี้ติดมาตัวก่อนนะนี่เมื่อกี้ผมไปเอาไว้ไหนนี่คุณเนี่ย mình nha, mình, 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 mình oh. chạy <laughs> à, <này đúng. cười> ừ. cái đấy tớ bảo đấy mất, oh, bạn ha, này

Tắt lộng có một cái môn này không là không có lợi ích này không có lợi ích này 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 ไอมันตกไปเลยไม่มันจะพุ่งแล้วก็เ่วงอย่าให้มันล่วงเอาเอานี่ไปออกไปเลยเอ๊ใส่ถุงตุลกอนใส่ถุงเลยเอ๊ยองนี่จ้าเอาไปจะไร้เว้ก็เอ้ยทำไม่ได้บม่ได้มันใหญ่เกินโอ๊ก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 มิดหลังเลเอ่างั้นใครว่าเยอะปัดลงปัดหลงกันเอออย่างเงี้ย มาเอายใช่ป่น้ารูผมอมาเกยู่แค่ตันกอยู่แค่ตนเอาใส่แล้วมีดีหน้าะจกันเือเ็่ไว้เรียนเนีหลงเอาตบ้านเานเอรมีนะวันนี้งครูทำนใส Ôi, đổ Đấy đó con điêu đấy anh, Bảo vẫn mấy vẫn vâng đổ con điêu này Ê, ai mà chạy đi nha, nhìn con đó Nè, Anh, bà đây, thăm mấy con đấy nè Anh, đây, thăm lấy, mấy con điêu này Thăm, thăm,

เอ้มามองมันได้เนี่ยแล้วหามว่าน่าจะใครแน่นั่นสูงอยู่ในกระเป๋าที่คาดผมดู